ค่ะอย่างร้านเรานะคะ ร้านปอเปียโนเมี่ยงปลาเผานะคะ หรือว่าในนามคนเพชรจะเรียกกันว่าปลาเผาหน้าโรงเรียนสุวรรณหรือเยื้องๆกับวัดมหาธาตุจ้ะท่านใดผ่านไปผ่านมา
เช้า เช้าเช้า
หรือว่ามาเที่ยวในเมือง หรือว่าไปเที่ยวทะเลสามารถแวะมาชิมหรือว่ามาซื้อกินได้ จะติดต่อเราทางเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าทางเฟซก็ได้ค่ะปอเปียโนเมี่ยงปลาเผาท่านใดสนใจจะรับไปออกงานนอกสถานที่สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่งานบุญงานพิธีต่างๆสังสรรค์สามารถติดต่อได้เลยนะคะ
เช้าเย็น
รับหมดเลย
เช้าด้วย
ราคากันเองตอนเช้าเลี้ยงเพลพระก็รับทำค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ส่วนเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ หก หก ศูนย์ แปด ค่ะ ส่วนเวลาเปิดปิดนะคะ คือเวลาเปิดร้านก็จะออกมาตั้งร้านประมาณสี่โมงครึ่งส่วนปลาสุกก็ประมาณห้าโมงหรือห้าโมงนิดๆนะคะอยู่ที่ว่าบางทีหน้าร้านมีรถอาจารย์จอดอยู่เราก็จะช้านิดหน่อย ส่วนเวลาปิดก็จนกว่าปลาจะหมด หรือว่าท่านใดจะสั่งจองก่อนล่วงหน้าได้ค่ะ ตามที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ หก หก ศูนย์ แปด ค่ะ ส่วนวันหยุดขายทุกวันจะหยุดเฉพาะวันที่มีธุระจำเป็นจริงๆค่ะ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือ subscribe ในช่อง Taogascenter อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆในคลิปต่อไปนะคะ